สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องพยากรณ์ของหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซี ยิปซีพลังบวกนะคะ คราวนี้จะเป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ ว่าในเดือนมีนาเนี้ยชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวลัคนาสิงห์เนี่ยจะมีไพ่พลังงานอะไรขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าวชาวสิงห์กันบ้างคะ นะ พี่หมอก็ชาวสิงห์นะคะนะ ลัคนาสิงห์ราศีกันเออนะคะ บางคนอาจจะจะจะทราบหรือว่าจะรู้แต่ว่าตัวเองราศีอะไรนะคะ บางคนก็จะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย ลัคนาอะไรเออลัคนากับราศีต่างกันนะจ๊ะทุกคนนะคะ ลัคนาราศีต่างกันนะคะ มันจะต้องดูเวลาตกฟากเวลาเกิดของเราด้วยนะคะ แล้วก็ไปคำนวณหาลัคนาเนาะอ่ะอันนั้นก็เอาไว้เป็นคลิปหลังๆแล้วกันแล้วค่อยพูดนะคะอ่ะเราจะมาดูกันก่อนค่ะว่าในเดือนมีนาเนี้ย ชาวราศีสิงห์เนี่ย เออจะมีพลังงานไพ่อะไรกันบ้างนะคะ เอ่อพลังงานไพ่เนี้ยนะคะในแต่ละคลิปพี่หมอก็บอกตลอดเลยนะคะว่าเนี้ยเป็นพลังงานรวมนะคะ เป็นการดูดวงโดยภาพรวมไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะทั้งนี้แล้วก็ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะตรง หรือว่าไม่ตรง กับทุกคนนะคะหรือบางคนไม่ตรงเลย ไอ้หมอคนนี้มันพูดอะไรของมัน <laughs> มันไม่ตรงนะคะเออนะคะมันเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อ่ะพี่หมอได้ทำการเสี่ยงทายไพ่ตามหลักพยากรณ์ของไพ่ยิปซีโดยเรียบร้อยแล้วทุกประการ ก่อนที่จะมาฟังคำทำนายฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอด้วยนะคะนะคะ อ่าใครกดติดตามขอให้ท่านร่ำรวยนะ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สมความปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการเลยสำเร็จทุกอย่างเออนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่ Temperance นะคะ Temperance อ่า Temperance Temperance มันก็คือการเปลี่ยนแปลง นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ในสิ่งที่ดีแหละ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้คุณเป็นคนคิดเองนะคะคุณเป็นคนกำหนดนะคะคุณเป็นผู้กำหนดเองแหละว่ามันอยากที่จะเปลี่ยนเออนะคะ บางคนอยากเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของความขยันก็ได้อ่าเดือนนี้เนี่ยฉันจะขยันมากขึ้นเออตั้งปณิธานเอาไว้ว่าเดือนนี้ฉันต้องขยันมากขึ้นนะคือการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะอยากที่จะขยันมากขึ้นนะอยากจะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองเออจากสิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะบางคนอยากเปลี่ยนงานบางคนอยากย้ายงาน นะคะ บางคนอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เออ นะคะ เปลี่ยนแปลงในที่นี้คือเราเป็นคนกำหนดเองนะคะ Temperance เนี่ยคือเราเป็นคนคิดเองนั่นแหละ ว่าคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงจากตรงนี้ไปตรงนี้นะคะ หรือคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งนั้นไปสู่สิ่งนี้นะคะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเดือนมีนานะ หรือคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยนะคะ จากที่เป็นคนที่ขยันอยู่แล้ว เออ นะ มอง มองให้มันบวกเข้าไว้นะคะ จากเป็นคนที่ขยันอยู่แล้ว ให้มันขยันยิ่งยิ่งขึ้นไป เออ นะ ไม่พูดนะ ไม่พูดนะว่าขี้เกียจนะ <laughs> เออ นะ เรา เราไม่พูดว่าขี้เกียจ เราอาจจะแบบว่าขยันยังไม่มากพอ อ่า ขยันยังไม่มากพอ ให้ขยันให้มากขึ้นนะ ในเดือนนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสิ่ง ไปในสิ่งที่ดีนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองมีความขยันมากขึ้นนะ การงานเยอะนะคะ การงานเยอะนะ ในเดือนนี้นะคะ ชาว ชาวสิงห์นะ ชาวสิงห์นะ ชาวลัคนาสิงห์นะ การงานเยอะมากนะ ใน ในเดือนนี้นะคะ การงานเยอะ เออ การงานเยอะมาพร้อมกับภาระก็เยอะด้วยเช่นกันนะคะ ภาระค่าใช้จ่ายนะ ดูภาพรวมนะคะ ภาระค่าใช้จ่ายอะไรก็ยังเยอะอยู่นะ แต่งานคุณเยอะไงนะ งานคุณเยอะแล้วคุณก็ขยันมากขึ้นด้วยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ เอาตรงเนี้ยนะคะ ไปเป็นพลังงานดีๆนะ ในการกระตุ้นตัวเองนะคะ ได้ด้วยนะ ในเดือนมีนาเนี่ย คุณจะพลังงานก็ เอ่อ เยอะเลยทีเดียว งานเยอะ แล้วก็พลังงานที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็มีด้วยเช่นกันนะคะ การงานยังคงต้องอดทน แล้วก็ฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคไปได้นะคะ คือต้อง มีความมุ่งมั่นนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการใช้ความสามารถของตัวเอง ความสามารถเฉพาะตัวของคุณน่ะนะคะ เพราะว่ามี Eight of Swords อะนะคะ ความสามารถเฉพาะตัวของคุณ ความขยัน ความอดทนนะคะ ในเรื่องของการงานยังคงมีอยู่นะคะ นะ มีความขยันด้วย มีความอดทนด้วยในเรื่องของการทำงานนะคะ สามารถขยายกิจการการงานได้เช่นกันนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นท่านเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการนะ มีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ เปลี่ยนแปลงขยับขยายของเรื่องการงาน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงาน ธุรกิจส่วนตัว หรือว่าคนที่เป็นลูกจ้างนะคะ รับจ้าง ลูกจ้าง ทั้งเอกชน ทั้งข้าราชการนะ เหมือนกันเลยนะคะ ยังคงที่จะต้องแบบขยัน มีความมุ่งมั่น และก็ตั้งมั่นในเรื่องของการของงานนะคะ คุณก็จะ ฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคไปได้ นะคะ ในเรื่องของการงานนะ ในเรื่องของการงานบางคนเนี่ยสามารถที่จะพบเจอนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามี power นะคะ มีพลังทางด้านทั้งเงินทองนะคะ แล้วก็ connection นะคะ มีทั้งด้านเงินทอง ทั้ง connection ที่ดีนะคะ หน้าที่การงานที่ดีนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยคุณได้ด้วยนะคะ นะ ในเรื่องของการงานนะคะ มา support คุณได้ด้วยนะคะ มา เอ่อ เป็นคนที่เจือจุนคุณได้ด้วยนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วยคุณได้ด้วยนะ ชาวราศีสิงห์นะ คุณจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีฐานะนั่นเองนะคะ หรือได้พบปะกับบุคคลที่มีฐานะนะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยได้ไปดีลงานกับบุคคลที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่มี ความเป็นผู้นำหรือเป็นคนที่เป็นลักษณะเป็นบุคคลชั้นนำนะของสังคมก็ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะ คุณจะพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ พบปะคนที่มีฐานะมั่นคงแล้วก็ร่ำรวยนั่นเองนะ สามารถที่จะดีลงานช่วย support งานคุณได้ หรือว่าช่วยเหลือคุณได้ต่อไปในอนาคตนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการงานแน่นอนล่ะค่ะ คุณอาจจะมีความ เอ่อ มีความแบบว่าหนักอกหนักใจในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของภาระนะ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของภาระมันจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณแบบ รู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกเหนื่อยล้าได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของทั้งความเหนื่อยอกเหนื่อยใจ ทั้งความร้อนใจนะคะ ความคิดมาก อืม นะคะ ความคิดมาก กลัวว่างานจะไม่สำเร็จนะคะ กลัวจะไม่มีคนช่วยนะคะ นะ กลัวจะงานจะไม่สำเร็จ กลัวจะไม่มีคนช่วย แต่จะมีคนช่วยคุณนะ นะคะ ชาวราศีสิงห์นะ คุณจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย เหมือนจะหาทางออกไม่ได้ เหมือนทางมันจะตัน เหมือนมันจะไม่เจอ แต่ก็เจอนะ นะคะ แต่ก็เจอนะ มีคนช่วยเหลือคุณได้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะ ในเรื่องของการงานนะคะ คนที่ทำงานสายงานทางด้าน อินฟลูเอนเซอร์ นะคะ สาย ยูทูบเบอร์ นะ สายเนี่ย ครีเอทีฟ ทั้งหลายเนี่ยนะคะ งานสร้างสรรค์งานเกี่ยวทางด้านสื่อสารมวลชนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีงานเข้ามาเยอะนะคะ แล้วคุณก็ต้องขยันด้วยนะคะ คุณก็ต้องขยันด้วยในงานทางด้านโซเชียลมีเดียเนี่ย มันต้องขยันนะคะ ต้องขยันแล้วบางครั้งก็เหนื่อยมากๆเลย บางครั้งคุณก็จะมีความรู้สึกขี้เกียจด้วยแหละ นิดๆก็มีนะคะ อาจจะต้องนอนดึกๆดื่นๆด้วยนะคะ อาจจะต้องนอนดึกดื่น หรืออาจจะต้องมีการเดินทาง เออ นะคะ เดินทางไปต่างที่นะคะ ต่างถิ่นนะ บางคนไปต่างถิ่นแดนไกลได้ หรือบางคนไป ต่างประเทศได้เช่นกันนะ ชาวสิงห์นะคะ อ่า บอกบอกก็เนี่ย ใกล้ๆต่างจังหวัดนะคะ บางคนไปถึงต่างประเทศได้ด้วยเลยเช่นกันนะคะ นะ คุณอาจจะมองว่า เอ้ย จะมีสปอนเซอร์ไหม หรือว่าจะมีใครมาช่วยไหม คุณจะเจอนะคะ คุณจะเจอนะ จะมีคนมาช่วย ช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้นะคะ แต่แน่นอนค่ะ การช่วยเหลือเนี่ยมันก็ นะ มันเป็นลักษณะเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทน เออ คุณก็ต้องดูดีลนั้นดีๆด้วยนะคะ ในแต่ละดีลงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานทางด้านธุรกิจส่วนตัวหรือว่า เอ่อ ลูกน้องลูกจ้างเหมือนกันหมดเลยนะคะ นะคะ ในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ในเรื่องของการ เอ่อ ไปลงทุนในสิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเนี่ย ก็ต้องดูต้องระวังไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะนะคะ ถ้าคุณใจร้อนเนี่ยมีโอกาสตัดสินใจผิดนะคะ ชาวสิงห์นะ คุณต้องดูดีๆนะคะ ในเรื่องของการลงทุนน่ะ ลงทุนใหม่ๆ หรือมีคนมาชักชวนให้คุณไปลงทุนในสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยนะ ในสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำ ในสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยเรียนรู้มาก่อนน่ะ คุณต้อง พิจารณาดีๆนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะถูกหลอกถูกโกงได้เช่นกันนะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆนะ อันนี้พูดถึงในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆที่คุณไม่เคยศึกษานะคะ นะ ชาวสิงห์ต้องระวังดีๆนะคะ จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ เป็นคนอยู่ในแวดวงสังคม ในแวดวงไฮโซอ่ะ พูดอย่างนั้นเลยละกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีดีลในลักษณะที่จะต้องการขายที่ขายทางอะไรอย่างเงี้ย ก็มีได้นะ มีได้ แต่ในเรื่องของผลประโยชน์อ่ะ อาจจะต้องมีการแบ่งไง นะคะ เรื่องที่ดินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องมีการแบ่งค่านายหน้า นะคะ ถึงแบบจะผ่านได้อ่ะ เออ ที่มูลค่าของคุณน่ะมันอาจจะสูงมากนะคะ มันอาจจะมีมูลค่าหรือมีวงเงินที่เยอะมากนะคะ หรือว่ากว่าจะไปถึง แหล่งเงินทุนที่เขาจะต้องการซื้อเนี่ย มันอาจจะผ่านหลายต่อ เออ นะคะ บางครั้งคุณก็ต้องยอม นะคะ ยอมเพื่อที่จะ เอ่อ ให้ไปถึงแหล่งเงินทุนนะคะ อันนี้พูดถึงในมูลค่าคนที่ทำทางด้านอสังหานะ อสังหาที่มันมีมูลค่าเยอะๆอ่ะ เป็นหลักร้อยหลักพันล้านน่ะนะคะ อันนี้พูดถึงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์คนที่ทำงานทางด้านนายหน้านะคะ นายหน้าตัวแทนหรือว่าอะไรเนี่ย เกี่ยวทางด้านนายหน้าตัวแทนค้าที่ดินอสังหาเนี่ยนะคะ คุณก็ต้องยอมนะ เพื่อที่จะเป็นอะไรใน ในอนาคต มันอาจจะมีความประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่ต้องใช้เวลานะนะคะ ในเรื่องของการค้าการขายที่ดินน่ะนะคะนะ เพราะว่ามันมีไพ่อุปสรรคขึ้นมาในเรื่องของทั้งด้านผลประโยชน์ แล้วก็ในเรื่องของหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็จะเป็นในลักษณะดีอะนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ คุณจะสามารถที่จะค้าขายได้ หรือเป็นลักษณะที่แบบว่ามีโอกาสที่จะจบนะคะ มีโอกาสที่จะจบดีลนั้นๆได้ต่อไปในอนาคตด้วยนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ มีโอกาสจับเงินจับทองได้ แต่อาจจะต้องใช้เวลานะ ในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะ อ่า มาดูในเรื่องของการเงิน อุ๊ย การเงินมันยังคงเป็นลักษณะเป็น อ่า หนักหนาอยู่ ค่าใช้จ่ายคุณยังคงหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ ค่าใช้จ่ายยังคงหนักหน่วง ยังคงเยอะอยู่นะคะ ก็ต้องดูด้วยนะคะ แต่ก็จะมีคนช่วยได้นะคะ หรือว่าคุณน่ะมองหวังในเรื่องของเงินก้อนใหญ่อะ หวังอะ หวังได้ไหม หวังได้ แต่มันอาจจะช้านะคะ อาจจะใช้ระยะเวลา แต่บางคนอาจจะจบได้ภายในเดือนนี้ก็ได้นะนะคะ อาจจะจบได้ภายในเดือนนี้ แต่บางคนอาจจะเลยไปนะคะ เพราะว่ามีไพ่อุปสรรคนะคะ ไพ่อุปสรรคแล้วก็ไพ่ ผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ ในเรื่องของการดีลผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินคุณยังคงภาระ หนักหนาอยู่นะ แต่พี่หมอมองว่ามันผ่านได้แหละนะคะ ในเรื่องของการเงิน อ่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสด คนโสดคุณจะเจอคนที่แบบว่า โอ้ มีฐานะนะ มีฐานะทางด้านการเงินการทองที่ดีนะคะ คนโสดนะ แต่อาจจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเขาเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะคะ คน คนโสดเนี่ย คุณจะเจอทั้ง ผู้หญิงก็เจอผู้ชายที่มีฐานะนะ นะ คน ชาวสิงห์ที่เป็นผู้ชายก็คุณก็จะเจอคุณผู้หญิงที่มีฐานะเช่นกัน เออ ทางด้านการงานการเงินมั่นคงหรือว่าเป็นผู้บริหารนะ หรือว่าเป็นไฮโซไฮซอเลยก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ดูด้วยว่าเขาเอ่อเลิกขาดหรือยังนะ คุณต้องระวังไว้ด้วย เพราะมีไพ่ทั้งเจ็ดดาบสามดาบอ่ะ อืม นะคะ อาจจะเป็นเราอาจจะไปซ้อนเขาไม่รู้ตัวนะ คนโสดนะ นะคะ ต้องดูด้วยนะคะ ต้อง ดูตรงนี้ให้ดีนะคะ ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเขาเป็นยังไงนะคะ อ่า ในเรื่องของคนที่มีคู่ อ่า มีคู่เนี่ย คืออาจจะทำงานหนักกันทั้งคู่เลยนะคะชาวสิงห์นะ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ คนที่มีคู่แล้วเนี่ย อาจจะทำงานหนักมากๆ บางคนเนี่ยงานหนักกลับบ้านดึก ประชุมดึก งานเยอะพบลูกค้า เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทำให้คุณไม่มีเวลาให้กันนะคะ บางคนกลับบ้านก็ดึกแล้วอะนะคะ บางคนก็สามีก็นอนแล้ว หรือบางคนภรรยาก็นอนแล้ว หรือต่างคนต่างกลับดึกเหมือนกันเลยนะ มีความในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจกันบ้างว่า เอ้ยทำไมมันไม่ค่อยหวานเลย ทำไมเดี๋ยวนี้คุณไม่ได้ มีช่วงเวลาสวีทกับฉันเลยนะ ต่างคนต่างคิดแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ความรักแบบมีความแบบเหือดแห้งและจืดจางลงได้ คุณจะต้องเติมความรักให้กันด้วยนะคะ วันไหนที่ช่วงวันหยุดก็หาเวลาไปสวีทไปอะไรกันด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของการทำงานหนักเนี่ย มันมีอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของปวดเนื้อปวดเอ่อเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ออฟฟิศซินโดรม นะคะ โรคเครียด อืม นอนน้อย อืม นะคะ โรคเครียด แล้วก็โรคที่เป็นพันธุกรรม นะคะ ถ่ายทอดทางพันธุกรรม โรคเรื้อรังอะไรต่างๆ ต้องระวังเลยนะคะ ชาวสิงห์เนี่ยนะ บางครั้งทำงานเยอะมากๆ นอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ระวังนะ ความดันนะ นะคะ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยง่าย ความดัน ต้องพักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะ ยังไงชาวสิงห์ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ คลิปนี้พี่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ